สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Leo Thutchet นะครับ วันนี้ Leo ก็จะมารีวิว Lego Star Wars Set 75310 Duel on Mandalore นะครับ อันนี้เป็นเซต Lego Star Wars นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวหน้ากล่องของเซตนี้นะครับ ก็จะมีสกรีนว่า Lego แล้วก็มี Star Wars นะครับ แล้วก็จะมีสกรีนหน้าเซตเลย อันนี้เหมาะสำหรับ 7 บวกนะครับ ก็คือ 7 ขวบขึ้นไป มีโลโก้ดิสนีย์ตรงนี้ แล้วอันนี้นะครับก็จะมีminifigure ทั้งหมด 2 ตัว ก็คือจะมี Ashoka Tano และ Darth Maul นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็น Lego minifigure ฐานโคลนสกรีนแปะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยรบที่ 501 นะครับ เหมือนในซีรีส์เลย หน้าอันนี้ก็จะเป็นหน้าของ Ashoka นะครับที่ใน Clone Wars นะครับ นี่จะเป็นด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะบอกว่าเซตนี้มีลูกเล่นอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันที่ด้านหลังกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องขังของ Darth Maul นะครับ แล้วก็จะมีตัวบัลลังก์ของซาทีนนะครับ ที่เคยเป็นของซาทีนบนดาวแมนดาลอร์นะครับ แล้วก็ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าเซตนี้นะครับมาจากซีรีส์ Star Wars เรื่อง Star Wars The Clone Wars นั่นเองนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุค Republic นะครับ กล่องนี้นะครับเป็น Clone Wars ซีซั่นล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นซีซั่นที่เกิดถ้าเราจะไม่ผิดนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นตอนที่สนุกมากเลยนะครับ เป็นตอนที่ Ashoka Tano สู้กับ Darth Maul นะครับ บนดาวแมนดาลอร์นั่นเอง ก็จะสู้กันแบบนี้เลย Exclusive Minifigure ของเซตนี้นะครับ ก็จะเป็น Darth Maul ชุดแบบนี้นะครับ นี่เลย ก็จะเป็นด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับ นี่นะครับ เปิดออกมาเลย ก็จะมีมาให้ทั้งหมด 2 ถุงนะครับ ก็จะมีถุงที่ 1 กับถุงที่ 2 นะครับ อันนี้เขาก็ไม่ได้แยกมาให้นะครับ ว่าอันไหนเป็นถุงที่ 1 ถุงที่ 2 นะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ คู่มือก็ยับไปหน่อยนะครับ ก็สามารถไปโหลดแอปใน iPad ได้นะครับ หรือในมือถือก็สามารถโหลดแอปได้ แล้วก็มีเป็นตัวสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการต่อเสร็จแล้วนะครับ ในเซตนี้ก็จะมีบัลลังก์นะครับ แล้วก็จะมีที่คุมขังของแมนดาลอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเซตกันก่อนเลยครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวเซตนะครับ เรามาดูกันที่บัลลังก์นะครับ บัลลังก์ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วย ลูกเล่นมันนะครับ ก็คือสามารถดันตรงนี้มานะครับ แล้วก็ เอาปืนที่อยู่ด้านล่างออกมาได้นะครับ แล้วเราก็สามารถเอากลับเข้าไปได้นั่นเอง และ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเก้าอี้นะครับ ก็สามารถให้ minifigure นะครับเข้าไปนั่งได้เลย และจะมีฉากหนึ่งนะครับที่ Ashoka สู้กับ Darth Maul นะครับ ก็จะสู้กันไปสู้กันมานะครับ และ Ashoka ก็ถ้าจะไม่ผิดนะครับ Darth Maul ก็ ตกลงไปตรงนี้เลยนะครับ กระจกก็แตกนะครับ อันนี้เขาก็ได้จำลองการแตกเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราทำกระจกตกเราก็สามารถดันกลับมาเหมือนเดิมได้ครับ โดยใช้ กระบวนการ แบบเทคนิคตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเอากลับขึ้นไปเหมือนเดิมได้ นี่เลยครับ แล้วเรามาดูกันที่ ที่คุมขังกันบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นที่คุมขังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกธรรมดาเลย แล้วเราก็จะติดสติกเกอร์ลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นกระจกให้ตาผ่านมามองเห็นได้เป็นใสๆตรงนี้นะครับ พอปิดไปก็จะเป็นแบบนี้เลย สามารถที่จะเอา minifigure ไปวางไว้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วตาของ minifigure ก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้พอดีเลยครับ ก็ปิดไป ตรงนี้นะครับจะเป็น ปุ่ม นี้นะครับจะเป็นปุ่มปลดล็อกนะครับ ในซีรีส์ Clone Wars นะครับ มันจะมีทั้งหมด 4 ปุ่มนะครับ ก็คือมีปุ่มปลดล็อก แล้วก็มีปุ่มอีกอันหนึ่งเราจำไม่ได้นะครับ แต่อันนี้มันมีแค่ 3 ปุ่มนะครับ จริงๆต้องมี 4 ปุ่มนะครับ แบบในซีรีส์นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นสกรีนประวัติศาสตร์ของแมนดาลอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัว minifigure กันต่อเลยครับ minifigure ตัวแรกนะครับ จะเป็น Ashoka Tano นะครับ จะเป็นชุดสีน้ำเงินนะครับ มี lightsaber ทั้งหมด 2 อันนะครับ สามารถที่จะถอดอันนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่เหมือนในซีรีส์ได้เลยนะครับ ในซีรีส์ Ashoka จะใช้ lightsaber แบบ มือหนึ่งเป็นแบบนี้ อีกมือหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะ เท่มากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ตัวของผมของ Ashoka นะครับ จะเป็นยางนะครับ เดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดูครับ นี่ มันจะเป็นยางแบบนี้นะครับ มีทั้งหมด2หน้านะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับ จะเป็นหน้าโกรธ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นหน้ายิ้มนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ฟุบแต่เราว่าเวลาต่อสู้นะครับ ก็คงต้องเอาหน้าโกรธนะครับ เพราะว่าคงไม่ต่อสู้แล้วยิ้มไปใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับจะเป็น minifigure Darth Maul นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวของ Darth Maul นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวขาของ Darth Maul นะครับ ก็จะเหมือนเหล็กเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ Darth Maul โดนโอบิวันเคโนบีผ่าครึ่งนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนช่วงล่างเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นด้านหลังของ Darth Maul นะครับ ก็จะเห็นว่ามี layer ที่มันจะเป็นเหล็กประมาณ 3 ชั้นนะครับ lightsaber นะครับ ก็จะเป็น lightsaber แบบคู่อย่างนี้เลยนะครับ เรามาดูที่หน้าของ Darth Maul กันบ้างนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่นะครับก็จะเป็นหน้านะครับ หน้าก็จะดูแบบโหดๆนิดนึงนะครับ โหดๆอยู่ อันนี้จะเป็นด้านหลังก็จะไม่มีนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเขาของ Darth Maul นะครับ สามารถที่จะถอดออกมาได้เขาอันนี้ก็เป็นเหมือนยางเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ ในเซตนะครับ มีตัวของเขามาให้ทั้งหมด2อันเลยนะครับ เผื่อหายแล้วมั้งครับ แล้วเรานะครับก็สามารถที่จะเอาห้องคุมขังเนี่ยนะครับ ใส่ Darth Maul เข้าไปได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย นี่นะครับ ก็จะแบบมีตาออกมาตรงนี้ด้วย โอ้โห อย่างเท่เลยครับ แล้วก็วางไว้อย่างนี้ตั้งโชว์เลย แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งนะครับ ที่ Darth Maul นะครับ ยึด แมนดาลอร์ได้แล้วนะครับ Darth Maul นะครับ ก็จะมานั่งตรง บัลลังก์นี้นะครับ แล้วเราก็เอา lightsaber ให้ Darth Maul ถือนิดนึง เพื่อดูมีอำนาจนะครับ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยครับ อย่างเท่เลยครับ แล้วก็เอา Ashoka มาต่อสู้กันได้นะครับ ก็เซตนี้นะครับ เราให้ 10 เต็ม 10 เลยนะครับสติกเกอร์อะไรทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ minifigure นี่ก็ให้ 10 เต็ม 10 ตัวเซตก็ให้ 10 เต็ม 10 กล่องอะไรชิ้นส่วนอะไรให้ 10 เต็ม 10 หมดเลยนะครับ เราก็ชอบเซตนี้มากๆเลยนะครับ ก็เซตนี้เราให้ 10 เต็ม 10 หมดเลยนะครับ แล้วก็ชอบเซตนี้มากเลยนะครับ แต่เรา ไม่ชอบตรงที่คู่มือนะครับ เราก็เลยไปเปิดใน iPad นะครับ ในแอป Lego Instruction นะครับ ก็จะเป็นคู่มือออนไลน์นะครับ ก็จะไม่ยับอย่างนี้เลยครับนี่คู่มือหงิกงอหมดเลยครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ Leo Thutchet ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ